สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้มากระจำปาดะนะคะ จี้เพ็กจะมาทอด มีกล้วยแขกบ้างนิดหน่อยนะแป้งเดียวกัน
อะไรจำปาดะจำปาดะทอด
จำปาดะทอด แล้วก็แนมมากล้วยนิดๆหน่อยๆมาทอดให้ดูนะคะ มาทอดมาสอนให้ดูว่ากล้วยทอดก็ใช้แป้งเดียวกับทอดจำปาดะนะคะเราจะทำให้ดู วันนี้นี่จำปา
ลูกลูกลูกเคยไปซื้อกินอ่าสามเม็ดยี่สิบ
อ่าสามเม็ดยี่สิบสมัย
เม็ดละเจ็ดบาทนะจ๊ะ
อ่าใช่ใช่ใช่สมัยโบราณบ้านเราเม็ดละสลึงหนึ่งขายเราทอดขายโบราณโบราณ
สี่เม็ดบาทเหรอ
เอ่อสี่เม็ดห้าเม็ดบาทมันต้องเอาเม็ดกลมๆใหญ่ๆด้วยนะสมัยนี้อืมเขาขายกันแพงมากของขนมไทยๆ
อันนี้แพงมากนะ
แพงมากขนาด
มันจะคล้ายๆขนุนแต่มันมีความหอมกว่านะ
อืมอร่อยตอนนี้กำลังฤดูมันออกมาพอดีนะคะ
จำปาดะ
จำปาดะ ของโปรดชอบกินมากกินสดๆเนื้อสดๆแต่ว่ากินแล้วแสลงไอนะคะ
<laughs>
จี้เพ็กนี่กินวันนั้นคืนนั้นทั้งคืนไม่ได้นอนไอคอจะขาด
ไอ้คนจะขาด
เนี่ย กินจำปาดะเนี่ยโอ้โหแสลงไอมากถั่วฝรั่งย่างอย่างหนึ่งของโปรดถั่วผังไม่เรียกถั่วผังภูเก็ต ชอบกินมากต้มทีกินไปถ้วยๆเนี่ย แต่คืนนั้นต้องไม่ได้นอนคอจะขาดเหมือนกันไอไอยังไม่รู้จะหาอะไรมากินไม่ได้นอน
อืม
มันต้องลุกขึ้นมานั่งไอตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไอทั้งคืน โอ้กลัวมากกลัวมากเลยนี่ไม่กล้ากินละ
อันนี้จำปาดะของที่ไหนครับ
อันนี้วันนี้ของโคกกอยนะคะ วันนั้นเราซื้อส่งให้พี่สาวที่กรุงเทพไปซื้อได้ที่บางโจโอ้เนื้อดีมากอร่อยแต่อันนี้โคกกอยก็ซื้อฝากลงมา เนี่ยก็เรามาทำการทอดให้ดูนะคะ จะทอดให้ดูสักคลิปนะว่าทำยังไงจำปาดะจะอร่อยกินอร่อยมากๆกล้วยน้ำว้าพอสุกนะพอหามๆอย่างเนี้ยอย่าทอดเป็นกล้วยสวนนะคะผ่า
กล้วยก็เป็นกล้วยน้ำว้า อืม
ลูกนึงให้ได้สักสามชิ้นกำลังดีแล้วอย่าให้อย่าให้สุกจนงอมแล้วทอดแล้วมันจะคูหมดกล้วยมันจะไม่สวยเนี่ยก็ซื้อหามๆอย่างนี้ไอ้บิดเขียวๆเนี่ย ทอดแล้วมันจะสวยมากมันจะตรงเลยมันจะไม่งอ
สูตรนี้ทำกินง่ายๆในบ้านนะ
เออสูตรที่ทำกินง่ายๆเนี่ยเรามีวิธีนะของจี้เพ็กนี่เอาง่ายๆนะคะคือเนี่ย มีแป้งข้าวเจ้าเนี่ยแป้งข้าวเจ้า
ตีว่าสักสี่ช้อนนะ
อ่ะ
อ่าเก้าสิบแปด ได้แล้วประมาณขีดหนึ่ง
หนึ่งขีดประมาณนั้นหนึ่งขีดนะถ้าเรากินน้อยๆเอาตรงสามช้อนสองช้อนก็ได้ก็ว่ากันไปนะอันนี้ประมาณเอาหนึ่งขีดแป้งไอ้ อเนกประสงค์แป้งทำ
อันนี้มันอันนี้แม่เอาแป้งซาลาเปามา
อันอเนกประสงค์ได้ใช้เป็นใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์พิเศษนะแป้งพิเศษมานี่หนึ่งช้อนแกงนะไม่ต้องเยอะนะผสมหนึ่งช้อนแกงอ่ะใส่ไปเลย ผงฟูหนึ่งช้อนชา
ทำไมเราต้องเอาแป้งอเนกประสงค์ผสมไปหนึ่งช้อน
ผสมให้แป้งมัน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 นิ่มๆแป้งมันคล้ายๆมันนัวอ่อนช้อยขึ้นนิดนึงถ้าแป้งถ้าเป็นแป้งข้าวเจ้ามันก็กระด้างอย่างเดียวมันก็กระด้างไปเลยมันก็จะไม่อร่อยถ้าผสมแป้งอเนกประสงค์หรือแป้งพวกนี้มันทำซาลาเปาแล้วมันจะนิ่มอ่ะ
ให้นุ่มขึ้น
เออนุ่มขึ้นนะแป้ง
ไม่ต้องไม่ใช่กรอบจนสะเทือนสมอง
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเราเราเราใช้เนี่ยอืม
ใช่ไหม จี้เพ็กบอกว่ากรอบม่วงเทือน
เนี่ยเราใช้มันหนึ่งหนึ่งช้อนชา ผงฟูผงฟูนะ
ผงฟูนะ
ผงฟูแล้วเกลือป่นสัก
หนึ่งช้อนชา
เกลือป่นสักครึ่งช้อนชาเนี่ยนะ
โอเค
โอเคละลายกันของจี้เพ็กสูตรนี้จี้เพ็กทำไม่ใส่ไข่นะคะเผื่อกันว่าคนจะกินเจกินอะไร สูตรของจี้เพ็กนี่นะคะจะมีน้ำปูนใส เนี่ยน้ำปูนใสก็ทำไปแบบนี้นะคะแล้วก็เราก็มา รีดเอาน้ำมัน จากน้ำบนๆมันเนี่ยน้ำบนๆมันจะใสเห็นนะ ใส
จี้เพ็กเป็นปูนแดงนะ
อ่าใสบนตาตั๊กแตนใส เราก็ค่อยๆลิน
ตัวนี้มันช่วยเรื่องของความกรอบใช่ไหม
ความกรอบนี่แหละไอเนี่ยตัวเนี่ยตัวช่วยช่วยได้ดีมากเลย ทำขนมเนี่ยไอ้นี่ขาดไม่ได้เลยนะโบราณโบราณนะเราก็ค่อยๆละลายนะละลายให้แป้ง นิดหนึ่ง เดี๋ยวน้ำเปล่านิดนึง
ใส่ไปเท่าไหร่ได้เมื่อกี้
ใส่ไปประมาณ ให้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 พอชุ่มชุ่มนิดนิด เนี่ยพอนวดแป้งให้แป้งมันเข้ากันให้แป้งละลายให้แป้งมันนุ่ม อ่าทีนี้นะน้ำตาล นะ เดี๋ยวก็ต้องใช้มือตรวจวัดอีกทีนึงใช้น้ำตาลก่อน น้ำตาล หนึ่งช้อน สองช้อนนะคะ อันนี้เราก็ล้างเรียบร้อยแล้วมือนะคะ ให้มือลงไปคนแป้งหมดแป้ง ให้น้ำตาลให้แป้งมันเข้าในเนื้อเดียวกันหมดให้มันละลายหมดอย่าให้แป้งเป็นก้อนๆอยู่นะคะ อืมมะพร้าวขาวเนี่ยมะพร้าวที่ยังไม่บีบกะทิทีนะคะ
มะพร้าวขูดนะ
มะพร้าวขูดขาวๆเนี่ย
ใส่เพื่อ
ใส่เพื่อให้ให้ให้มันให้มันอร่อยอ่ะมันหวานมันหอมด้วยเวลาสุกขึ้นมาประมาณสองช้อน หนึ่ง ประมาณสองช้อน หัวกะทิกล่องนี้ ประมาณ
ร้อยห้าสิบ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ทั้งกล่องเลยไหม
ใส่ทั้งกล่องเลย
ใส่แต่น้ำกล่องอย่าใส่
กล่องมันเอาทิ้งไว้เนี่ยแต่ทีนี้เราคนละ เนี่ยละลายแป้งอย่างน้อยได้สักสิบห้านาทีแต่เราค่อยทอดเดี๋ยวก็เรามาแกะนี่พอดีอะ ละลายแป้งทิ้งไว้ก่อน ก็แบบว่าละลายอย่าให้มันเหลวอย่าให้มันเหลวยังเกินไปนะคะเนี่ยให้มันพอ ชุบกล้วยติดชุบมันติดอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเพิ่มแป้งสักหน่อยหนึ่งนะ ผมบอกว่าใส่ไปว่า แป้งนี้ต้องวางไว้ก่อน ทีนี้เรามาจะมาทำอะไรแล้วรู้ไหม เราจะมาแกะ จำปาดะ เอาเนื้อมัน อืมแต่วันนี้เราจะเอาแต่เนื้อมัน อันนี้เม็ดเล็กไปหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกเอาที่สวยๆเม็ดใหญ่ๆทอดเล็กๆเราเกินไปเราก็ไม่อยากเอา เนี่ยงางาขาวนะคะงาขาวนี่ต้องใส่ดิบๆนะคะอย่าคั่วถ้าคั่วเราลงไปทอดแล้วมันยิ่งไหม้ซ้ำไปอีกต้องใส่ดิบมันลงไปสุกกับอันนี้พอดีนะดูนี่ อืม เตรียมใบเตยไป ใบเตยไปใส่ในน้ำมัน ให้น้ำมันมันหอม เนี่ยออกมาก่อน กล้วยเดี๋ยวก็เวลาจะทอดค่อยผ่าถ้าผ่าไว้มันจะดำกล้วยนะคะเคล็ดลับมาหัวร้อน ต้องใช้น้ำมันพืชนะคะ เอาสักสองสามใบก่อน คัดเอาสวยๆหน่อยมาทอด
ต้องคอยแซะไว้เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมันจะติดกระทะไม่ติดแล้วเนี่ยเราเริ่มละเริ่มลอยตัวแล้ว พอเริ่มเริ่มลอยตัวอย่างนี้นะเราต้องเดี๋ยวเราต้องเบาไฟนิดนึงให้ไฟกลางๆอย่าไฟแรงถ้าไฟแรงมากเดี๋ยวมันจะไม่สุก ธรรมดาเนี่ยเบาไฟนิดนึงนะคะ ถ้าเราทอดไฟแรงหมดข้างนอกสุกหมดแล้วข้างในมันยังไม่สุกเม็ดเม็ดเมล็ดมันดิบ จำดาเนี่ยต้องทอดต้อง
นี่คือเม็ดมันกินได้ด้วย
เม็ดมันกินได้ด้วยเม็ดมันจะสุกหมดแต่ต้องเราใช้ไฟกลางๆอยู่
อ๋อกินได้แล้วทำได้ด้วยแกงได้ด้วยไหม
แกงได้ด้วยแกงอร่อยนะแกงพริกหมูแกงพริกไก่ อุ้ยเม็ดมันต้มก่อนแล้วมาแกะแกะเอาเนื้อเม็ดมันแกงกินลอย กินเหมือนกับไอ้อะไรอ่ะ เหมือนกับจะพวกเม็ดขนุนเหมือนกันแหละเม็ดจำปาดะเนี่ยมันมาจากที่ที่เดียวกัน เรื่องของกินเนี่ย ยกให้คนไทย อืมเนี่ยมันเริ่มละ มันเริ่มเมื่อกี้เพชรต้องเบาไฟหน่อยหนึ่งนะคะให้มันกลางๆ เพื่อจะให้เม็ดข้างในมันสุกแต่กินนะนะเขาเขาชอบมากเลยนะจำปาดะนี่เห็นนะคนซื้อไปกินพอนั่งกินเนื้อมันเสร็จสักพักหนึ่งเขานั่งแค่เม็ดมันฮะแกะเม็ดมัน อร่อยนะ
ฉะนั้นเนื้อเนื้อสามบาทห้าสิบเม็ดอีกสามบาทห้าสิบ
กิน เขากินกับกาแฟตอนเที่ยงเที่ยงอะไรแบบเนี้ย
เป็นลูกละเจ็ดบาท
เออเขากินกับกาแฟกัน ตอนภูเก็ตอะนะเขานิยมกินแบบเนี้ย เคล็ดลับนะเวลาทอดทอดขนมทอดกล้วยทอดทอดอะไรเนี่ย ต้องใช้น้ำมันพืชอย่าไปใช้น้ำมันไอ้ถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มนี่ไม่ได้ขนมจะไม่จะไม่อร่อยด้วยแล้วจะมันไม่เข้ากัน เนี่ยเขาเคล็ดลับเขาบอกให้ใช้พวกน้ำมันพืชเวลาทอด ทีนี้เรา นี่เม็ดมันมันเข้าถึงเม็ดแล้วเนี่ยแบบเนี้ย มันจะสุกถึงเม็ดแล้วการเริ่มเหลือง น้ำมันถ้าเราถ้าเราใส่ใบเตยมันจะหอมนะ เดี๋ยวทอดมันจะไม่มีกลิ่นเลย เคล็ดลับเคล็ดลับ งามมาก วางไว้ก่อน ผ่าไปทอดไปผ่าไว้นานๆกล้วยมันจะดำไม่สวย เนี่ยใช้กล้วยหามพอหามเนี่ย ลูกให้ได้สามชิ้น หนึ่ง สอง สามเนี่ย ไม่มีเม็ดเลยกล้วยอย่างเนี้ย จะเข้าอันดับการทอด ให้ดูดูขั้วมันให้เขียวๆหน่อยนะเราซื้อจะมาทำกล้วยทอด ถ้าสุกมาก ทอดแล้วกล้วยจะงอ จะไม่สวย สังเกตดูกล้วยทอดเขาผ่าไปทอดไปผ่าไปทอดไปปอกไปทอดไป ถ้าปอกทิ้งไว้นานๆไม่ได้ยังไม่สวย เอ๊ะมันหอมหอม ตอนนี้แม่เบาไฟอยู่นะ เบาไฟอยู่ อ้าว จะไปทำการชิมกันอีกอืม กล้วยทอดจำปาดะทอด กลับไปใกล้ ตามชิ้นยี่สิบ
อ่า
อ่าเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ กล้วยทอดกับจำดะทอดกล้วยทอดกับจำดะทอดมาแล้วกล้วยทอดจำดะทอดมาแล้ว
เดี๋ยวความเดี๋ยวความ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกล้วยทอดจำดะทอดอ่าสมัยนี้สามจุ่มยี่สิบสมัยก่อนนี่อยู่ยี่ห้าตังค์มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้จี้เพ็กจะทำการชิม อ่ากินกินจำปาดะก่อนจำปาดะนี่เวลาเราทอดมันโดนมันโดนแป้งแล้วโดนน้ำมันค่ะมันจะหวานนะเนื้อมันอะ มันจะหวานกว่ากว่าที่รู้ในลูกอีกอร่อยอืม แป้งนี่เห็นไหม อืม อืม เนี่ย แป้งที่เราใช้น้ำปูนใสเนี่ยเคล็ดลับมันก็กรอบกรอบกระเทือนถึงสมอง มองแล้วน่ากินนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของจี้เพ็กแล้วเอาไปทำตามกันนะเด็กๆลูกหลานอย่าทิ้ง ไปซะเลยอันนี้ผลไม้โบราณโบราณก็เรียกจำดะจำดะเนี่ยเอามาทอดกินกัน แล้วชอบแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วย แล้วก็เข้าไปในช่อง Facebook ของจี้เพ็กก็ไปให้กำลังใจหน่อยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วจี้เพ็กจะโฆษณาสินค้าของของจี้เพ็กเองก่อนนะคะอ่ะ เนี่ยทำน้ำชุบคั่ว กระปุกละสองร้อยบาทน้ำชุบคั่วนี่ขายดีมาก เช้าต้องลองรีบปั่นแล้วต้องรีบคั่วน้ำชุบคั่วก่อน แล้วข้อที่สองนี่ก็ออกมาไอเนี่ย พุงปลาแห้งเนี่ย ไตปลาพุงปลาแห้งกระป๋องนี่อัดเข้าไปแล้วนี่เปิดไม่ได้แล้วนะเรากินทีเดียวถ้าเปิด อร่อยมากใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดกะหยีใส่เยอะอย่างแรงเลยอร่อยแล้วกะปิอีกนะคะกะปินี่หอมมากกะปิของคนหนุ่มนี่ อืมกะปิน้ำพริกน้ำชุบอร่อยจริงๆกุ้งเคยกุ้งเคย
กุ้งเคยนะ แกงได้ผัดได้
แกงได้ผักได้ต้มได้อะไรได้สารพัดอืมแล้วอย่าลืมนะมีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งค่ะ
น้ำพริกก็ได้
นี่แหละเป็นยา ของภูเก็ต มีโบราณโบราณเลยเขาเรียกส้มไฟส้มแขก แกงส้มก็ได้แบบต้มน้ำมันกินนะลดไขมันในเส้นเลือดเนี่ยมี เป็นยาเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งอร่อยมาก
แกงส้มได้ต้มส้มได้
แกงส้มได้ต้มส้มได้ทำไมต้มปลาต้มอะไรได้หมดนี่น้ำน้ำตาลดอกมะพร้าวก็ดีนะคะแล้วเครื่องแกงมีทุกอย่างแกงส้มแกงกะทิแกงคั่วแกงไตปลาผัดเผ็ดมีครบหมดติดต่อโกหนุ่มได้มีให้เบอร์โทรไว้แล้วราคาเท่าไหร่เท่าไหร่โกหนุ่มก็จะได้แจ้ง ให้ทราบให้รู้นะคะและสินค้าโอท็อปก็ อย่าลืมซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวของคนภูเก็ตนี่แหละของจันแสง นะถ้าคนถ้าอยากจะซื้อของไปตลาดสดก็ซื้อของร้านโกเชาอะไรก็ได้นะเครื่องกงเครื่องแกงเลยนะถ้าก็ไม่สะดวกซื้อก็สั่งโกหนุ่มเลย อ่าก็ได้ค่าส่งนิดหน่อยนะทำรวมกับเขาทำส่งมาให้เราเราก็ได้ ค่าส่งนิดๆหน่อยๆนะคะสั่งโกหนุ่มก็สะดวกดีนะคะส่งให้ถึงบ้านเลย นะคะอ่าจี้เพ็กขอขอบคุณมากนะคะ เอฟ ซี ของจี้เพ็กทุกๆคนที่ติดตามให้กำลังใจจี้เพ็กหน่อยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย